ก็ดูไปที่ยอดยอดของคลื่นน่ะที่มันจะของขาวอ่ะกำลังดูดูกำลังเพลินเลือมดูจะไปเห็นพุทธบุตรรูปหนึ่งอมสีขลักอมจีวรสีขลักบาดใบเบลเลยปกติเราจะเห็นบาดพระก็ไม่ใหญ่มากนะพระตะดงก็ใหญ่กว่านอยหนึ่งนี่ใหญ่กว่านั้นอีกตัวั้งโต เดินก็นมาจากทะเลอ้อมบาดรคมกรองจีวร,รอย่างดีไม่เปียกเลยขึ้นมาแหมไม่ต้องมาทานะกำลังดูอยู่ดูอ่คลื่นอยู่นเะยอดคลื่นอยู่เนะี่ยท่านเดินกันมาเลยลักษณะเหมือนอาการจะไปบินตบาท ในยามเช้ารดสัตว์ทั้งก็ดูตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไรเพราะกำลังดูคลื่นอยู่ก็ดูเฉยๆก็ยังไม่ยังไม่ได้คิดอะไรตนะอนนั้นเราจะไปคิดอะไรสมมุติเราไปเจองั้งนะ <c oughs> ก็เออแปลกดีทำไมจีวอดไม่เปียกน้ำเลยปกติถ้าคนใส่ชุดอะไรลงน้ำนี่เปียก นี่เอ๊ะกันแสดงว่าท่านมีคุติอยู่ใต้น้ำเนอะหรืมีอารามอยู่ใต้น้ำแน่เลยเดินมาก็ต้งขึ้นหาดแล้วก,เกเ็เดินพอเดิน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 แล้วก็ท่านก็เดินาหันหลังให้คุณยายท้งสุขสแสดงปั้นตอนนี้แหละท่านก็ตรึกรมะเลย เอ๊ะมามามา,มาตึกตอนปกติน่่นก็นตตึกข้งหน้าอยู่นันแต่ว่าไม่ได้ตึกดูปกติตึกดูแต่องค์พระภายในแต่ตอนนี้ตึกดูว่าเอ๊ะทำไมพุทธบุตรรูปนี้นี่สงบสง,งียนสง,ง่างามห่มีวรสีกลักอุ้มบาทไบบเพลอเดินขึ้นจากทะเลโดยไม่เปียกน้ำก็ตึกมองดูเข้าไปภายในอมองผ่านแสงสว่างภายในเลย ธรรมจักขุโอ้ว้าวแล้วท่านก็รู้เรื่องราวทั้งหมดของพุทธบุตรที่ขึ้นมาเนี่ยนี่ไงที่ใช้หาดนเนน่ยกำลังเดินออกพิธบาทท่านก็เห็นเรื่องราวอ๋อนี่ท่านคือผู้สำเร็จที่มีอายุยืนยาวเป็นร้อยร้อยปีเลยนี่มีอารามมีที่พักอยู่ ใต้ทะเลจริงๆท่านระเบิดน้ำออกให้เป็นโพรงอากาศกว้างแล้วก็ไปเข้าฌานสมาบัตินี่นั่นเป็นปกติเป็นอัตยาศัยท่านชอบอยู่ในทะเลมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยในการที่ใครจสร้างโพรงอากาศให้เป็นอารามได้หายใจเข้าออกอยู่อย่างสบายสงบนั่งสมาธิอยู่ แต่กายอยากก็ถึงเวลาก็ออกมาโหลดสัตว์บินรบาทพอทะลุปอบท่านเดินตามเลยได้เล่าลักษณะอาการเดินของนุ่ยยาตงสุกแล้วก็เหมือนยางอาการคลายๆที่เดินตุ่มเตี้ยมตุ่มเมตี้ยมจะแต่ไม่กระพุม่มจนกวางามไปงั้นเนี่ยราอนี้เร็วขึ้นเอเหมือน,น,นเร็วขึ้นเร็วขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อจะกวดให้ท่านนั้นนั้นเนี่ยดูเหมือนพุทธบุตรที่อยู่ข้างหน้าจะท่านรู้ตัว ท่านก็บปื๊ดคำว่าปุ๊ดนี่เนะเราจะนึกถึงคำว่าที่ท่านองคุริมานี่ได้กล่าวกับพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าตอนที่ท่านไล่กวดเนะี่ยวิงไล่กวดเลยนะนิ้วน,วนว้งามจริง้าได้มาอีกนิ้วแล้วก็สำเร็จแนะ่เราได้เป็นเจ้าโลกนี่ที่ชื่อองคุริมาะตัดนิ้วมันร้อยต <c oughs> ามพวงมาลัยคล้องคอ ครบพันม่อไหลแลวก็พันยังไม่ลึก <S <S ใช่ครับผมแต่ครบพันนิ้วแล้วก็ไม่สามคนนะไม่ใช่อะไรมาคนว่าเลยี่สิบนิ้วไม่ใช่นะอคนละนิ้วอืมาล้อมพวงาอละลายถึงได้ชื่อองคุลิมานไงมีวอลัยเป็นนิ้วนิ้วมืออืมได้ไหนนิ้วที่ได้เนะี่ยใครโกดถือดาบเลยพอจนจนจะถึงนี่ประเด็จผู้คณหลวงปู่ทลายฟังปืด ออกไปแต่ไม่ใช่พระสมมาสมุทธเจ้าท่าน,นวิ่งนะท่านก็เดินตามปกติของท่านแต่วืดออกไปกวดกิจทีวิธานทีกทีวืดจนก็ทั้งเหนื่อยหืดขึ้นคอเออ <c oughs> พอหืดขึ้นคอก็หมดมานะทิฏฐิแล้วก็เลิกสิ่งที่ตัวคิดเอาไปจะไปเอานิ้วอ,อ,อยากเรียนวิธีการที่พูด เออเดินแล้วมันพุดพดได้อย่างงีสมณะหยุดก่อนสมณะหยุดก่อนพระสัมมาสุบเจ้าไม่ได้เหลียวพระพักมาเลยเนะี่ยไม่ได้เหลียวหลังผู้ประชาเจ้าบ้านท่านก็ยังเดินออกไปสมณะหยุดแล้วเสียงท่านเสียงมหาบุตรก็ก้องกังวานเสียงลึกก้องกังวานไม่แหบไม่เมคลือ่อนพระหยดย้อยไพเราะก็ดังออกมาสมณะหยุดแล้วแต่เธอจะยังไม่หยุด มันก็ได้คิดเหงินงนะอาการเดินข้งท่านข้างนอกเคลื่อนไหวแต่อะไรไรหยุดปกติพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ตัดคำเป็นเท็จเอทำไมข้างนอกเคลื่อนไหวและอะไรหยุดอืมไอตรงนี้พระนัยยะตรงนี้แหละท,หทําให้ตากลมานทิ้งดาบอะไรทุกอย่างทิ้งหมดตื่นตามไปเลยเนี่ยศึกษารเรียนรู้เพราะอยากจะได้พูด,พด ความหวังเราล่มสลายเราอยากจะเป็นเจ้าโลกไม่ได้แต่แล้วแต่จยามาก็ลองแชมป์เพระเจ้าโลกพูดไปหน้าแล้วเรียนวิชาเจ้าโลกก็ต้องเรียนอย่างนี้เราจะต้องทิ้งดาบก,ก็ทิ้งพวงมาลัยน,นิ้วมือไปเป็นสิทธิ์ท่านดีกว่านี่อย่างหน้าก็ได้เชื่อเป็นสิทธิ์แชมป์อะไรอย่างนี้โอ้คุณยายทองสุกอย่างนี้เหมือนกันเพราะอืมพูด โดยที่องค์นั้นไม่ได้หันมาเลยปืดปืดไม่กี่ปืดก็ลับตาไปเลย <laughs> แล้ว, <laughs> ลวคุณยายทั้งสุขสัมดงปั้ทา่านกับบรรดาพระเดชคุณหลวงปู่พระเดชคุณหลวงปู่ทั้งกันรู้มึงคว้ามือเลยจับไม่ได้เลว่าพิเคยทรู้อยังไงก็ไม่ทานู <laughs> ต้อง ดับจู่วะก็ดีเหมือนกันนะเออท่านเจองี้เยอะเลยทีนี้นะมีอีกมีอีกรายงานบรรยากาศสอบเปมอน